โอ้ บ่แล้วง่ายแล้วก็
แม่มอนออกมาเล่นนำตาเมฆน้อยเมืองอ้นมาเบิ่งเขาสิปลูก เฮือนใส่เลยเด้อดินตอนเนี้ย เอาหินมาถอกเอาแห่ มาถอกทรายมาถอก ขุดห้องน้ำ เป็นบ้าน มีบ้านอีกหลังหนึ่งตัวนี้ก็อบอุ่นไปอีก มาอยู่นี่ ดินสำนีก็พอดีอยู่ ปลูก อยู่ทางกลางทางนี้ก็เป็นนั่น สวนครัวก็ได้ทางหลังบ้านนี่ ทางห่มกระทันเพิ่นก็เป็นหน้าบ้าน มันก็น่าอยู่เนาะ มันเฒ่าคนรอข่อยอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วพุ้น ตียังนะถอดเกิบนะ ถอดเกิบให้แล้วก็ใส่เกิบให้แล้วก็ถอดอีก มาเล่นน้ำลูกๆเพิ่น แล้วเพิ่นเฮ็ดกินได้ยังพี่ทางพี่ลูกสาวข่อย นางแพรคนสวย พากันทำมัน หยังข้าวเปียกบ่ เฮ็ดข้าวเปียกเส้น
ทำคือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่เป็นเส้นกระเปียกเฉยๆจริงๆแล้วเราก็ทำก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่เส้นมันเป็นเส้นกระเปียก
เออลวกเอาแบบใครจะกินสำใดก็เอาสำนั่นเออว่าซั่นซะ
เราไม่ได้ต้มข้าวเปียกใส่ในหม้อแบบนั้น แบบนั้นมันเละไม่อร่อย
ต้มน้ำลวกหรือต้มน้ำซุปนี่
น้ำซุปแล้วสิต้มน้ำลวกนี่
โอ้โหเบิ่งคน ป้าโธ่น้ำซุปเบิ่งแน่นี่เป็นตาแซ่บแต่นางมนต์เฮ็ด เอาเป็นเห็ดบ่ได้นางอันนี้เห็ดนั่นเห็ดนี่พอเปิดร้านขายได้แบบนี้นะ เออ พอเปิดร้านขายของแล้วแบบนี้ ลูกซีน ลูกซีนสด
เออว่าแล้วก็ซอย
เฮ็ดหยังก็เป็นเมิดนางมนต์น่ะพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวเปียก
ทำเป็นทุกอย่าง
เอาเส้นแบบนี้ใช่ว่าจะเอาเส้นใหญ่
คนจะกินเส้นแบบนี้
เออเอาเปลี่ยนใจแล้ว
ใส่น้ำอ้นซีน
เมื่อคืนว่าจะกินเส้นใหญ่เปลี่ยนเอาตัวนี้แล้ว <laughs> เอานี่ละก็แซ่บ แม่มอนก็ซื้อสิ้นแห้งมาให้ซุเพิ่นปิ้ง มาเวลาเพิ่นหิวข้าว มาเพิ่นหิวข้าวแล้วก็ให้เพิ่นย่างกิน
โอ้ยเมื่อคืนนี่พากันตำบักหุ่ง
ซื้อมาให้
เลิกบ่เลิก
กินงามงาม
ตำบักหุ่งอัน
เนื้อ เนื้องัว
ตำบักหุ่งแล้วก็เฮ็ดนั่งก่อน
ซื้อมาให้กิน
หินขีด
ไปตลาดก็ซื้อเกิบอีกได้แม่มอนก็ได้ ยิบแล้วเรียบร้อยซื้อเอาตัวมันยิบซะบาทนี่
ใส่หินน่ะ หินขูดนี่
โอ้โหเด้อเฮ้ย
อ้าวลูกมึงเหล็กอีกแล้ว
โตบ่ยิบนั่นถือใส่น้ำล้างตีนซื่อๆก็แกะออกแล้วอันนี้นะ สิว่าจังไดซะ
มีดขีด
งามบ่
เอองามงาม
งามบ่งามบ่ งามบ่
งาม
150,000 กีบ
เอานี่มน
100 กว่าบาทบ่แพง
สวย
เออเขานี่เขาจะยิบให้แล้วซื้อเอาตัวยิบบาทนี่ยิบให้เรียบร้อยนี่
มามาสิใส่นี่
เอาใส่ดู อันสุดก่อนน่ะซื้อบ่ได้หยิบ บ่ได้หยิบเลย มาถือล้างตีนซื่อๆ ก็ควักออกเลย
สวย
เบาเนาะ
เออ เบาอ่ะ คัก เออ งาม
เขาเย็บขอบแล้ว สวย
นั่นแหละ นางอ้นก็คือใส่พอดีกับข่อยบะ 37 เด้นะ เอ้ย เบิ่งกับลูกสาวข่อย โอ้ โอ้
มันเบา
เออ มันเบา ถือม่วน
เออ งามเลย มึงซื้อมาใส่แม่
ถือม่วน มีหลายสีอยู่
ซื้อสะเกิบยังก็ใส่ละเกิบเพิ่น อันนี้ อันนี้เกิบ
อันนั้น อันนั้นแหละเพิ่นจักยังอันมักเป็นอันนั้นเกิบเพิ่นน่ะ หันคือรถกาโก้นี่
เอาเกิบข่อย โอ้ย อันนี้แม่ อันนี้
แต่แน่ถือลุยน้ำลุยหยังได้
มันทนทาน อันนี้เจ้า เจ้าไหนเจ้าก็ซื้อ
ทนทาน เจ้าไหนเจ้าก็ซื้อ เออ ถือ
อันนี้บ่เคยเป็นหยังเกิบอันนี้นั่น
เออ ถือลุยน้ำได้นะ อันนี้นะเกิบอันงาม อันนี้เกิบไฮโซนี่นะ
ไฮโซ
ถือลุยไม่ได้นะจ๊ะ ถือลุยไม่ได้ ทางนั้นสิเฮ็ดหยัง สิซอยเนื้อ เนื้องัวบ่ ถือเอาเนื้องัว
เนื้องัวแหละ
เปียกน้ำซุปเนื้องัว
ไสละหมากหินนะ มึงว่าเห็นละ มันอยู่ไสละหินนะ มันหนีบมันบ่เข้านี่
กูเอามีดให้มึง
มา มาเด้อ มาเด้อ บาดนี่เด้อ นี่ ข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกน้ำงัว เบิ่งบ่เป็นตาแซ่บบ่ ฝีมือแม่ครัวมนเด้อ ผักเต็มถาด กินกับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ กิน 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 เข้ามากิน กิน กิน แซ่บ กินข้าวเปียกสามัคคีเด้อ แซ่บ มา มา กิน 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 มาเด้อ มาเด้อ แซ่บขนาดสุดยอด ฝีมือนางมน แซ่บคัก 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 มาเด้อ เอฟซีที่น่าฮักหมดทุกผู้ทุกคน เปียกฮ้อนๆ
ใส่กระติบ
ขนมน้องเมฆนะ ซอสพริกใส่เด้อ ยิ่งอร่อย
ซอสพริกด้วย
ร้านตรงนี้ไม่มี
เออ นี่แหละ
ขี่ไปซื้อตรงปั๊ม ตรงปั๊มมีจ้า
คนเอาน้ำปลามาให้หน่อยเด้อ ยาเขาเองกินเลย ใส่พริก
ป้า ป้าเอาเป๊ปซี่เลยไหม
เอาเลย ใส่พริกกัน มันแบบที่จางๆ หน่อยหนึ่ง แต่ไม่ได้ใส่พริกนี่พอดี
ใส่น้ำปลา รู้ว่าอร่อยพอดี
แม่ใส่พริกกับตัวพริกจางๆ
ใส่พริกจากหลาย
ใส่นิดนึง เผ็ดๆ ขนาดเลยพริกเขียว
นัว
พริกศรีราชาอร่อย
แ
สดงว่าเพิ่นไปฮ้านอันนั้นพุ้นได้นี่ บ่แม่นฮ้านนางรถ ฮ้านตะเวนพุ้น
ไปปั้น มาไปปั้น
เออ ไปปั้น
หิวอะนะ แซ่บๆ เนาะ น้ำซุป
แซ่บ ไม่ใช่แต่นางลุงเด้
บ่กิน
บ่กิน
เดี๋ยวตักไข่ทำงานนะ ไม่อยากมากินเลย
เอิ้นแล้วก็บ่มาก็บ่ต้องลำไร
เป๊ปซี่
โอ้ มองไม่เห็น เอา ขอบคุณค่ะ ไม่ได้สังเกต
นี่ไงอีกแก้วนึงเนี่ย โมโอ้น นี่นะ แก้วอ้นน่ะ แล้วนี่ไงแก้วอ้นนี่นะ ไม่ต้องเอามา
พี่แป้งเขาใส่กระบะของเขา แม่เอาไหมเนี่ยเป๊ปซี่เนี่ย
ซื้อมาขวดเดียว ไปซื้อเนี่ยมาสองขวดไปเลย
เอามาคนละแก้ว มนด้วย ลูกโดด
ลุงอ่ะ
ไม่กินหรอก เอากินน้ำหลังหรอก เอาซักผ้าแต่เช้าก็เป็นบ่ายแล้วยังบ่แล้วอยู่
ค่ะ
หิวข้าว ต้องใส่อันนี้ด้วยใช่ไหมถึงจะอร่อย
ใส่ซอสพริกด้วย ซอสพริกเผาด้วย เจียว
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่พริกเผาอะ เจียว
แซ่บบ่พี่ พี่นกบอกว่าอร่อย ไม่ปรุงก็ได้ ปรุงก็อยากแซ่บๆ เผ็ดๆ ก็ปรุง
มีคนจ่มหาแล้ว
สำลักพริก เป็นไง แซ่บไหม
แซ่บ
เส้นมันนิ่มนะ
แล้วประชาชนเกาหลี กินอะไรแล้วก็ ว้า ใช่ เขาก็ต้อง
ถ้าจะใส่น้ำตาลก็ใส่เอา
กินสดฮ้อนๆ นี่แซ่บ อากาศลมๆ
โล่งไหมป้า
ป้าก็กินเผ็ดมากไม่ได้
กินลูกโดดเลยเหรอ ว้าว
ลูกโดด
โอ้ย ใส่พริกมันนั่นแหละ บ่ต้องกินลูกโดดแล้ว เผ็ดแล้ว
นี่เลย ชอบเผ็ดเลย หนูก็กิน
ไม่ต้องห่วง จิ้มกะปิอ่ะ
โอ้ ลูกโดดนำอีก หาโถ
แค่นี้กินเผ็ดนะ
กินเผ็ดอีกนิดจ้ะ
อร่อย ของแท้
เป็นอร่อยมากเลย
ลูกชิ้นของแท้
กินของแท้แซ่บ
มันเป็นแป้งแล้วก็มดค่ะ
หนู คำว่าขอบคุณของลาวคือขอบใจใช่ไหม
ใจ ขอบน้ำใจ
ไปพูดบอกขอบคุณค่ะ เขาบอกขอบใจค่ะ
ขอบใจก็แปลว่าขอบคุณ
ร้อนๆ นะ
กินทั้งวันยันเย็นน่ะ หน้าเบ้อเร่อเลย
อ่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย